เอาหมูลงได้ยัง
เอาลงได้แล้ว ของเก่ายังไม่ได้กินนะ
<laughs> ชอบต้มไว้หนูชอบกินต้มที่มันสุกๆอ่ะ ชอบแบบว่าเหมือนต้มจับฉ่าย พี่บอยเราปกติอะงานพี่บอยอ่ะทุกปัจจุบันแบบเนี้ยยังต้องไปต่างจังหวัดอยู่ไหมคะ
ก็ไม่ต้องไปหรอก
อ้าวทำไม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีก็ต้องไปแต่ไม่ได้ไปนาน
อ๋อขอบคุณค่ะ กินไหมเนี่ย
อ่ะ อันนี้มันยังไม่สุกเลยนะ พี่ก็ชอบกินผักสุกๆนิ่มๆเหมือนกัน นี่ถ้าเราใส่ไปมั่วๆมันก็จะสุกบ้างไม่สุกบ้างอะเนาะแบบเมื่อกี้เนี่ย เรื่องมากปะ
ไม่ แต่พี่บอยเป็นคนละเอียดไงเหมือนต้มไข่อะ
ตอนนี้ลงคลิปอะไรอ่ะ ให้ลงทุกวันเหรอ
หมายถึงช่องบริษัทเหรอคะ
ช่องแพรว
ไม่ได้ลงทุกวันพี่บอย ใช่
ตามที่ ขมเหลาเต็มเลยอะ
อ้าวเปลี่ยน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเนี่ย หนูจานหนูก็น่าจะมี
อันนี้กินเลยเนี่ยนี่หมดแล้วเนี่ย มันดูดน้ำแห้งหมดแล้วเนี่ย
แต่จริงๆชอบนิ่มกว่านี้
มันไม่มีน้ำแล้วไงมันต้องใส่น้ำอีกไงเอาน้ำเปล่ามาใส่ดิหน้าน้ำเปล่านั้นน่ะ
น้ำเปล่าได้ไหม
ไฟมันไม่ไหม้แล้ว น้ำยังร้อนอยู่ปะเนี่ย
อุ่น ผักอุ่นค่ะ
อืม
ร้อนไหม
ได้อยู่นะ
หนูชอบกินต้มจับฉ่ายมากๆ
ทำไมถึงชอบอ่ะ
เพราะว่ามันนุ่มแล้วก็ชอบกินหมูสามชั้นในนั้นด้วย
อ๋อ
ตอนเด็กๆอะยายจะทำให้กินใช่ไหม ทำกับเตาถ่านนะมันอร่อยมากๆพี่บอยเหงาไหมไม่มีแฟนมา10
อืม
ปีได้ไหมคะ
เหงาจนชินละ
จริงเหรอ
จริง
เป็นเพราะงานด้วยไหมแบบงานยุ่งอะไรก็เลยแบบ
ก็พยายามทำงานเยอะๆให้มันไม่ฟุ้งซ่าน แล้วลืมไป
หนูกินเก่งไหม
ฮะ
<laughs> หนูถามว่าหนูกินเก่งไหม หนูอยากกินอีก
บอกเขาดีกว่า
พอแหละ หนูเป็นคนชอบกินหมูกระทะมาก
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ตอนเด็กๆอะที่บ้านไม่ให้กินหมูกระทะเลยเพราะว่า แม่บอกว่ามันเป็นมะเร็ง จริงนะหนูเพิ่งมานั่งกินเตาหมูกระทะแบบเนี้ยตอนเรียนมหาลัยปีหนึ่ง
อ๋อถ้ามันไหม้ไงมันก็เป็นมะเร็ง
พอได้มาอยู่กับพี่จ๋าพี่แซนอะก็ลดลง
อืม
เพราะว่าเห็นเขาว่ารักสุขภาพใช่ปะ
อืม
แต่จริงๆเราชอบกินหมูกระทะแบบ local แบบอย่างเงี้ยเตาอย่างนี้ด้วยนะ
พี่แบบ เพื่อนชอบชวนไปกินหมูกระทะเยอะกินจนเบื่อเลยอะ
กินที่หัวเหม็นอะ
ใช่แล้ว
ตัวเหม็น
สุดท้ายแล้วกินแล้วหน้ามันๆไง
เออใช่ใช่ใช่
หัวเหม็นอะไรเงี้ย
อืม วันเนี้ยหนูอ่ะมีของขวัญมาให้พี่บอย สองชิ้นเนาะ ชิ้
ทำไมต้องกิน
นหนึ่งอ่ะของพี่บอย แล้วอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ <laughs> เป็นของหนูกับพี่บอย
อ่ะ
หนูอยากบอกพี่บอยว่าสิ่งที่พี่บอยเห็นในตัวหนูอ่ะหรือว่าจะใน TikTok ของหนูหรือว่าอะไรเงี้ย
อือฮึ
หนูอยากบอกว่าหนูตั้งใจละกัน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต้องแกะเลยไหมหรือว่า
ไม่แกะแกะในไลฟ์
แกะ แกะในไลฟ์เหรออ๋อเดี๋ยวต้องไปแกะในไลฟ์โอเคโอเค
อืม ห้ามแกะห้ามแกะนะ
ได้ได้โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ